กลับเข้าสู่รายการตะลุยเรื่องเด็ดในช่วงที่สองกันต่อนะครับ
ค่ะ
ในช่วงนี้นะครับคุณผู้ชมครับเราไปตะลุยโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นคนเหล็กเลยทีเดียว
โอ้เหนือมนุษย์นะ
นะครับหรือจะเรียกว่าเหนือมนุษย์เลยก็ได้คนคนนี้นะครับเพราะว่า
ใช่ เพราะว่าสิ่งที่จะเอามาโชว์เนี่ยนะคะต้องบอกว่าหวาดเสียวมากๆแล้วก็
ความสามารถของเขาเนี่ย ครับ อืม
ต้องขอบอกน้องๆที่กำลังชมรายการอยู่ในตอนนี้เลยนะคะว่าห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาดเพราะว่าอันนี้เป็นความสามารถเฉพาะตัวที่เลียนแบบกันไม่ได้
ครับ ใช่ครับต้องมีการฝึกฝน
นะ ใช่ค่ะ
นะฮะเอาละครับวันนี้นะครับคนเหนือมนุษย์ที่จะมาโชว์ให้เราว่าเขาจะโชว์เรื่องราวหวาดเสียวนั้นนะครับเป็นอย่างไรเขาคือใครไปพบเขาเลยดีกว่าครับ
ไปเลยค่ะ
คุณมานะศักดิ์นุ่มอำพันธ์สวัสดีครับ เชิญวันนี้นะครับ
เชิญค่ะ คุณเล็กต้องถามคุณเล็กนิดนึงว่าเออจริงๆคุณคุณเล็กมาจากเพชรบุรีเลยใช่ไหมคะแล้ว
ครับ ครับ
เพชรบุรีเพชรบุรีตัดใหม่เนี่ยครับ
ก็
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่
ลงนวด นวดนอนนวดอยู่แล้วมา
ไม่ใช่
อุ๊ย
ไม่ใช่นะครับ
ครับเพชร
จังหวัดจังหวัด
จังหวัดเพชรบุรีจังหวัดอ่า
เพชรบุรีนะคะแล้วตอนนี้กำลังทำอาชีพอะไรอยู่คะ
เอ่อ
ค้าขายครับ
ค้าขายอ๋อจริงๆไม่ได้โชว์หวาดเสียวอะไรเป็นอาชีพ
ครับ ไม่ได้ไม่ได้โชว์ครับ
เหรอคะ
ครับ
คือนี่
ขายอะไรฮะ
นึกสนุกขึ้นมาแล้วก็เล่น
นึกสนุกขึ้นมา
ครับ
นึกสนุก
แล้วอาชีพค้าขายเออ
นึกสนุกนึกสนุกเอาทุเรียนตีหัวตัวเองเนี่ยพี่
ครับ
เหรอเออแล้วใครเป็นคนคิดคะไอ้หวัดเสียวหวัดเสียวอย่างเงี้ยพี่คิดเอง
เออ
คิดเอง
เหรอคะแล้ว
ครับ
อืม
ทำมานานยังคะ
ก็หลายปีครับ
หลายปี
ครับ
เป็นสิบ
ประมาณ
เป็นสิบปีอ่ะ
เป็นสิบปี
โอ้โหนึก
ครับ
เป็น
สนุกมาแล้วเป็นสิบปีนะ
ครับครับ
อืมเริ่มมาจากอะไรคะ
เนื่องมาจากว่าเกิดอุบัติเหตุ
ฮะ
ลูกมะพร้าวมันหล่นใส่หัว
อ๋อ
ก็ปรากฏว่าเออ
แล้วเป็นแล้วเป็นอะไรไหมฮะลูกลงมาหล่นใส่หัว
ก็งงครับ
งง
ทีนี้เรามาคิดว่าทำไงจะให้มันหวาดเสียวก็เลยลองเอาทุเรียนมาโยนแล้วมงมั่งปรากฏว่าก็เป็นอาชีพชนิดหนึ่งเหมือนกันที่ว่า
เอ้า
เออ
เวลาใครก็ให้ไปโชว์อะไรแปลกๆแล้วก็ไปได้ ผมหยุดไปนานแล้วนะเนี่ย
เหรอฮะ
เพิ่งเพิ่งมาออกรายการเนี่ยเป็นรายการแรก
โอ้จริงป่ะคะ
ครับโชว์แบบนั้นครับเพราะผมหยุดไป
แล้วเตรียมตัวมาพร้อมป่ะคะเนี่ย
พร้อมครับฟิตอยู่อาทิตย์กว่าแล้ว
เออ
อ๋อโอเค
มั่นใจนะ
แน่ใจหมื่นเปอร์เซ็นต์
ระหว่างโชว์เนี่ย
ครับ
เราต้องเออเรามีการเตรียมพร้อมมาให้แล้ว
ครับ
ครับ
เซฟให้เรียบร้อยนะคะจากโรงพยาบาลเวชธานีนะ
ครับ
นะครับ
ครับผม
คะถ้ามีอะไรใช่ก็ช่วยเหลือเต็มที่
เผื่อมีอะไรฉุกเฉิน นะครับก็ ได้อ่ะพร้อมที่
ครับ
ค่ะ
จะโชว์นะครับ
ครับครับครับ
พร้อมแล้วก็ลุยเลย
นี่ก็ต้องถอดกางเกง
อะไรครับ
เอาหัวไชเท้ามาลองนะครับ
หัวไชเท้า
ปักไปเลยว่ามี
ลองนะครับคุณผู้ชมครับอันนี้เป็นความสามารถผมก็กลัวมันจะโดนมือผมเลย
เฮ้ย
โอ้โห ทุกอันนะครับ คมจริงๆครับ
โอ้ โอเค
ไอ้ ไอ้ เอ้ย
พอแล้ว
ตอนนี้นะครับจะมีแก้วรองด้วยนะครับคุณผู้ชมครับเรามีเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลเวชธานีนะครับมาดูแลความปลอดภัยนะครับอันนี้นะครับไม่ต้องเป็นห่วงครับอันนี้
โอ๊
เป็นไรไหมครับ
ย เจ็บแย่
เจ็บไหมครับ
เลย นี่ยังมีติดอยู่เลยนะคุณ
เออ ไม่ไม่แต่ยันที่ผมว่าเหนียวที่สุดคือนี่แหละนะครับ
อะไร
เนี่ยคาราบาวแดงเนี่ยครับ <laughs> พูดเหนียวมากอันนี้ใช่แล้วอ่ะ
ไม่เจ็บเลย ก็เจ็บบ้างแต่ไม่เยอะ ชินแล้ว ซะงั้นอะ
ไม่เจ็บดีกว่าไม่คือไม่ครับผมอืม
ไม่เจ็บไม่เจ็บเลยนะคะอ่ะ
ครับผมโชว์ต่อไป
ต่อไปค่ะเป็น
ลูกดอก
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 นี่นะครับคุณผู้ชมลูกดอกเป็นแบบนี้นะครับ
ฮะ พี่เป่าเบาๆนะ
เอาด้านหน้าเลยครับ
เบาๆนะพี่
โอ้ย พี่ก็ อ้า ชอบใช่ไหมครับ
หันหลังบ้าง
ไม่เป่าครับผมไม่เป่าครับ เฟี้ยงเอาเหรอครับ อี
โอเคพอแล้วค่ะขอบคุณนะคะ
โอ้โห
ไอ้
ไม่หลุดฮะ หลุดไหมครับไม่หลุดนะครับมีอันของผมอันเดียว
ต่อไปเป็น
นอนบนมีด ว่าของแท้นะครับ
โอ๊ย อ้าว ค่ะค่ะเอาเลยค่ะ
เอาเชิญครับเชิญครับเชิญ อีกบล็อกด้วยเหรอครับอ๋อเดี๋ยวต้องทุบนี่นา
พี่เอาให้ถนัดก่อนนะ เอาให้พอดีก่อนนะ เอาให้พอดีก่อนแล้วค่อยวาง กลัว คือหนูว่ากลัว ดึงขึ้นหน่อย
ขึ้นเดี๋ยวติดจังหวะ โอ้
เป็นไงคะพี่
นะ
เป็นไงคะ
ไม่เป็นไรครับเหมือนเดิม
โหหลังเป็นรอยเลยนะครับเนี่ยแต่ว่าไม่เข้าครับ
ครับ
คือเป็นรอยยาวๆ แต่ว่าไม่เข้า
มีรอยมีรอยเย็บที่ตัวเคยขาดไปครึ่งหนึ่งนะครับเนี่ย
ไม่ใช
ไม่ใช่นะครับ
่
นี่ไม่เข้าครับ
โอ๊ยดิฉันเจ็บแทนอ่ะ ต่อไปเป็นเป็นอะไรอีกคะพี่คะ
หัวมงทุเรียน
โอ้ย ทุเรียนแท้ครับทุเรียนแท้ครับ คุณเบนชอบใช่ไหมครับ
โอ้ยโดนตัว
แตกเลยครับแตกแล้วครับ
โอ๊ย
โอ้ เจ็บไหมครับพี่
เป็นไงคะ
เจ็บสิครับ
เจ็บสิครับ
เจ็บนะ
ไปทำมันทำไม
นี่เดี๋ยวก่อนนี่ไม่ได้ทำนานมากเลยใช่ไหมคะแล้วก็เพิ่งกลับมาทำอีก
คือตอนนี้ให้ ลูกๆเล่นครับ แต่ผมก็เพิ่งมาเล่นงานนี้เป็นงานแรกดีกว่า
อะ ให้ลูกๆเล่น
ครับเพราะตอนเด็ก
คือไม่ได้เล่นนานมากแล้ว
ครับประมาณสักสองสามปีเนี่ย
โอ้โหเมื่อกี้ยังเป็นถึงถามว่าพร้อมเตรียมพร้อมหรือเปล่าเพราะว่าเวลาไม่ได้เล่นนานๆเนี่ยแล้วมันจะ
ประมาณอาทิตย์หนึ่ง ครับ แต่เพื่อรายการนี้ ผมมาเล่นเต็มที่เลย
โอ้โห คุณคะ
ความกล้าบ้าบิ่นของเขายังไม่หมดแค่นี้นะครับ เดี๋ยวมาชมกันต่อช่วงหน้า
ตะลุยเรื่องเด็ด